สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแบบยังไงอะอาการ คือเราไปลง custom ROM มาใช่ไหมครับ อันนี้คือที่ผมลองลงเนี่ยเป็น Xiaomi Redmi 9A นั่นเองนะครับผม ก็คือจะมายังไงอะ unsoft brick นะครับผมเกิดปัญหาอาการขึ้นแบบนี้ตอนเปิดเครื่อง นะครับ ให้ดูเลย เนี่ยขึ้นแบบนี้นี่ The system has been destroyed อาการแบบเนี้ยมันขึ้นแบบเนี้ยเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเนี่ยเราเนี่ยเอาจริงๆนะทางที่ระบบเนี่ยมันถูก root อยู่ถูก custom ROM อยู่ แบบยังไงอยู่ดีไปล็อก bootloader เฉยเลยนะครับผมมันก็เลยแบบยังไงอะ ก็คือ พอกำลังปลดยังไงพอกำลังยังไงครับ ไม่ใช่ปลดนะ พอกำลังแบบยังไงอะ ล็อก bootloader คืน แล้วลืมใส่ ROM ศูนย์นั่นแหละนะครับผมมันก็เลยขึ้นแบบนี้เลย ขึ้นตัวเครื่องหมายตกใจสามเหลี่ยมสีแดงๆ นี่แหละครับ ปัญหาคือ ก็คือ system เนี่ย มันไม่ใช่ของจากโรงงานแท้ๆเลยนะครับผม หรือเราไป root มันอยู่นั่นเองนะครับผมมันก็เลยขึ้นแบบนี้เลยนะครับผม อาการเนี้ยก็คือเกิดขึ้นได้เมื่อที่เราแบบยังไง เรา custom ROM อยู่ หรือเราไป root เครื่องอยู่ เรายังไงอะ custom recovery อยู่ แล้วอยู่ดีๆ เราไปล็อก bootloader คืนเนี่ย มันก็จะแบบยังไงอะ ก็คือบูตเข้าระบบไม่ได้เลย นี่แหละ ปัญหาก็จะขึ้นแบบนี้ครับ นี่ ปัญหาก็จะขึ้นแบบนี้เลยครับ เนี่ยเห็นไหมขึ้นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยขึ้นแบบนี้เนี่ย เนี่ยขึ้นแบบนี้เลยเนาะนะครับ อาการเนี้ยก็คือปัญหาเนี้ยก็คือทำยังไงครับ flash ROM สิครับผม แต่ของผมเนี่ย เพราะว่าผมใช้เนี่ย ผมใช้เป็นมือถือ CPU เป็น Mediatek เนาะ Xiaomi MTK นั่นแหละ แต่ผมไม่มี Xiaomi Qualcomm นะ ไม่มีมือถือที่แบบ Xiaomi ที่ใช้ Snapdragon นะ ผมก็จะลองของ Mediatek ก่อนนะครับผม แต่ Snapdragon ยังผมยังไม่มีนะครับผม ผมยังไม่มีเลยนะครับ ก็คือยังไม่มีตามนี้เนาะนะครับ ก็ผมก็จะมาทำการ unsoft brick กันเลยนะครับผม บนโทรศัพท์ Xiaomi นะครับผมสำหรับมือถือที่ใช้ CPU MTK ทุกรุ่นในโทรศัพท์ Xiaomi นั่นเองนะครับ ต่อไปมาเลยนะครับ นะครับผม นะครับ โอเค นี่ไงนะครับผม นี่ไง miflash pro นะครับผม นี่ โอเค โหลด miflash pro ก่อนเลยนะครับ นะครับผม โหลด miflash pro ตามนี้นะครับ โหลด miflash pro นะครับ เนี่ยดาวน์โหลด now นะครับ โอเค ดาวน์โหลด นะครับ โอเค ผมก็จะไว้ตรงบันทึก บันทึกไว้ในดาวน์โหลด ต่อไปเรามาโหลดเฟิร์มแวร์นะครับผม ต่อไปให้กรอกตรงนี้กดปั๊บ แล้วก็กดกรอก Mifirm นะครับผม Mifirm ขออภัย ลืมเปลี่ยนภาษา Mifirm นะครับผม แล้วก็ .net นะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ .net นะครับ <coughs> ไม่รู้ว่าพิมพ์เว็บไซต์เขาถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ถูกนี่ ขออภัย เอาใหม่นะครับผม Mifirm นะครับผม Mifirm .net Mifirm .net โอเค ถูกต้อง ถูกต้องตามกฎหมาย <laughs> นะครับ แล้วก็กรอกชื่อรุ่นนะครับผม นะครับผม แต่ของผมเนี่ยเป็น Redmi 9A นะครับผมนี่ Redmi 9A นะครับผม ประมาณนี้ ถ้าใครใช้ Redmi 15C ก็กรอกเลยว่า Redmi 15C นะครับผมเนี่ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นะครับ โอเค ถ้าใครใช้ Redmi Note 8 Pro ก็พิมพ์ไปว่า Redmi Note 8 Pro ประมาณนี้นะครับ โอเค ของผมใช้ Redmi 9A เนอะนะครับผม พิมพ์ชื่อรุ่นใครชื่อรุ่นมันนะครับ ผมก็จะพิมพ์ว่า Redmi 9A นะครับ พิมพ์ยาวไปหน่อย Redmi 9A พอดีกดคีย์บอร์ดเร็วไปหน่อย นี่ไงครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ไงนะครับ เลื่อนลงมาเนี่ย ให้เรามาที่ global ตรงนี้ global ตรงนี้เลยนะครับผม เพราะว่าเราอยู่ประเทศไทยนะครับผม ไม่ได้อยู่จีน รัสเซีย อินโดนีเซีย ยุโรป อินเดีย ตุรกีนะครับผม เราก็ต้องเลือกประเทศไทยเนี่ย ประเทศไทยก็คือ global global เหมือนกันแหละนะครับผม ประเทศไทยก็คือ global เหมือนกันแหละนะครับผม ประมาณนี้เนาะนะครับ <laughs> ประมาณนี้เนาะนะครับผม แต่เราเนี่ยต้องโหลดเวอร์ชัน เวอร์ชันล่าสุดไปเลยเนาะ ดาวน์โหลดนะครับผม กด Xiaomi ดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์ Xiaomi 4 ไปเลยเนาะนะครับ กดบันทึกเลยเนาะนะครับผม โอเค ดาวน์โหลดไว้นะครับผม ต่อไปมาโหลดไอ้นะ mtk driver นะครับผม นี่ mtk driver กันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็พร้อมตัว LNB LIB USB เนาะนะครับผม ประมาณนี้ ต่อไปโหลดอะไร โหลด mtk driver นะครับผมนะ mtk driver เนาะนะครับ ประมาณนี้เลย mtk driver นะครับผม ประมาณนี้โหลดเข้าไปด้วยนะครับ บันทึกนะครับผม ต่อไปแล้วก็มาพิมพ์ว่า นะครับผม USB นะครับผมนี่ โอเค แล้วก็ผม โอเคนี่นะครับ โอเคนะครับ ปั๊บบันทึกนะครับ โอเคก็รอสักครู่นะครับผมนี่คือผมได้โหลดมา3ไฟล์ครับผมอันนี้ก็ต่อไปรอให้ตัวนี้ไฟล์เฟิร์มแวร์ของเรานั่นเองนะครับผมรอให้มันโหลดเสร็จเท่านั้นเองนะครับผม รอให้มันโหลดเสร็จเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำการยังไงเร่งความเร็วของคลิปไปก่อนเลยนะครับผมไปเลยไปไป โอเคสำเร็จแล้วนะครับ สำเร็จแล้วเนาะนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมนี่ไฟล์เฟิร์มแวร์ของเรานะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมปิดโปรแกรม Google Chrome ไปได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหานะครับ มาที่ PC เครื่องนี้เลยนะครับ PC เครื่องนี้เลยเนาะนะครับ โอเคต่อไปแล้วก็มาอะไรอีกนะครับ นะครับโอเคนี่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับผมประมาณนั้นอันนี้ไม่เกี่ยวผมเอานี่ออกก่อนนะครับผมไม่เกี่ยวเนาะเป็นเว็บแคมโปรแกรมที่ผมโหลดมาเมื่อกี้เองนะครับผมอันนี้คือ3ไฟล์ตัวเนี้ยเอ้ย4ไฟล์4ไฟล์4ไฟล์ตรงเนี้ย3ไฟล์นั้นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปส่วนไฟล์เฟิร์มแวร์นี่ไม่เกี่ยวก็คือรุ่นใครรุ่นมันก็คือผมเนี่ยจะแฟลชเฉพาะ Xiaomi ที่ใช้ CPU Mediatek เท่านั้นเองนะครับผม Mediatek เท่านั้นนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะนะครับ โอเค แตกไฟล์ของ mtk driver ก่อนเลยนะครับผม Extract here นะครับผมประมาณนี้เนาะนะครับแล้วก็mtk driver กดเข้าไป นะครับ next next install แล้วก็กดใช่เลยนะครับผม รอสักครู่ก่อนนะครับ นะครับรอสักครู่นะครับ โอเค นะครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปแล้วก็อะไรอีก ก็คือ ไฟล์เฟิร์มแวร์ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ extract here นี่ extract here นะครับ รอสักครู่รอสักครู่ไปเลยนะครับผมความเร็วจะขึ้นอยู่กับ RAM SSD และ CPU และ Hard Disk ตามนั้นเองนะครับ ประมาณเลยนะเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นะครับ โอเคประมาณนี้เนาะโอเค เฮาก็รอนะนะครับรอนะ <coughs> เผลอหลุดพูดอีสานไปหน่อย <laughs> นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วเนาะดูไฟล์เฟิร์มแวร์ของเราก็ได้นี่นะครับประมาณเนี้ยimage แล้วก็ประมาณนี้เลยเนาะนะครับ ต่อไป miflash pro นะครับ miflash pro ก็extract here ตรงนี้นะครับ แค่นี้นะแล้วก็ต่อไปโหลดตัวโปรแกรมMTK Out Bypass V30 นะครับผม โอเค MTK Out Bypass นะครับผม MTK Out Bypass V30 ประมาณนี้เลยเนาะนี่ไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้ เนี่ยลิงก์นะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้อีกนะครับประมาณนี้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนะครับ โอเครอสักครู่นะครับ รอสักครู่ไปก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับผม เนาะนะครับ อาจจะเวลานานนิดหน่อยนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปนะนี่ไหมกดดาวน์โหลดแล้วก็มันจะดาวน์โหลดให้ประมาณนี้นะโอเคปิด Google Chrome ไปอีกทีนะครับ ต่อไปเรามาแตกไฟล์ mtk all bypass tool v30 นะครับผม a t here นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะนิดได้มานะครับผมต่อไปติดตั้ง LNB USB ครับผม lib USB ดีกว่าอ่านง่าย กดปั๊บแล้วก็กด next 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 install finish แล้วก็กด next แล้วก็ ตรงไหนก็ได้เลือกตรงไหนก็ได้นะครับผมประมาณนี้เนาะนะครับผม แค่4อันก็พอตามนี้เนาะ นะครับ โอเค โอเคสามอันก็พอได้ไหมได้นะครับผม สามก็พอมั้ง นะครับสามอันก็พอแหละนะครับผมประมาณนี้โอเคเรียบร้อยแล้วก็โอเคปิด libusb ไปเลยนะครับผมประมาณนี้เนาะนะครับผม1 2 3 4 5 5โอเค ไม่ ประมาณนี้แหละเนาะ มาติดตั้ง miflash pro เลยนะครับผมประมาณนี้เนาะนะครับmiflash pro เนาะ นะครับผม next แล้วก็ผมไว้ใน desktop ก็ได้ครับผม install นะครับ ประมาณนี้เนาะรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมเร่งความเร็วของคลิปไปก่อนเลยนะครับผมไปเลยไป เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ finish เลยนะครับผมประมาณนี้เนาะนะครับ ปิดกากบาทไปเลยนะครับผมโอเค add setting ก็เราอยู่ประเทศไหนมันเซตมาเป็น default เป็น China เลื่อนล่างสุดก็ไปที่ other เลยนะครับผม โอเคผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกก็มาที่ Mi Flash เลยนะครับผมประมาณนี้เนาะ ไม่ใช่สิMi Flash อันนี้มันเป็น Mi สำหรับแบบเนี้ยสำหรับ Unlock Bootloader นะครับผม นะครับแฟลชไม่ได้เนี่ยแฟลชไม่ได้นะครับผม ก็คือยังไงเราต้องใช้เนี่ยกดที่ว่า SP Flash นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยเนาะนะครับนี่ นะครับผมแฟลชเฉพาะสำหรับโทรศัพท์ Xiaomi ที่ใช้ CPU Mediatek เท่านั้นนะครับ แฟลชได้เฉพาะสำหรับมือถือ Xiaomi ที่ใช้ CPU Mediatek เท่านั้นเองนะครับ จากนั้นมากดที่ close นะครับ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดเนี่ยเลือกไฟล์เฟิร์มแวร์ของเราที่เราดาวน์โหลดมานั่นเองนะครับผม ติดอ่างซะแล้วมาที่ image แล้วก็เนี่ยไฟล์ scatter Android scatter ก็กดเข้าไปกดเปิดเลยนะครับ นี่ไงก็เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับผมต่อไป หุบหน้าต่างนะครับผมหุบหน้าต่างไปผมส่วนนี้ก็หุบไปด้วยเช่นกันนะครับ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดแล้วก็มาที่ mtk Alt Bypass Tool v30 นะครับ กดเข้าไปแล้วมาที่ mtk Alt Bypass Tool v30 นั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ นะครับผมต่อไปถัดมาที่โทรศัพท์มือถือเนาะนะครับผม มาที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ โทรศัพท์มือถือของเรานะครับผมก็เอาสายชาร์จเนี่ยปลายเนี่ยเสียบที่ USB ของตู้ PC หรือตรงแบบพอร์ต USB ของหน้าเคสคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ เสียบเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมเสียบแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเสียบก่อนนะครับผมอาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับ เสียบที่หลัง เคส PC นะครับผม เสียบเคส PC เสียบที่เคส PC ก่อนนะครับเดี๋ยวผมวางก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ สำเร็จแล้วนะครับผมส่วนปลายเนี้ยก็เสียบที่โทรศัพท์มือถือนะครับผมเราก็ต้องเปิดโหมด BROM นะครับผมทำยังไง นะครับผมอย่าเพิ่งกดนะครับมาที่โทรศัพท์มาที่ ยังไงนี่โปรแกรมนี้เลยเนาะนะครับจากนั้นก็ให้เราเนี่ยมาที่ disable out นี่ตรงนี้กด disable out กดปุ่มตรงวงกลมปั๊บแล้วก็ให้เราเนี่ยมองที่กล้องโทรศัพท์มือถือผมนะครับผมมองแล้วใช่ไหมครับก็กดปุ่มเพิ่มเสียงและลดเสียงกดพร้อมกันค้างไว้แล้วก็เสียบสายชาร์จนะครับ ถ้ามันเกิดมัน error นะครับผมเอาใหม่นะครับกดใหม่ disable out ใหม่นะครับ กดเข้าไปกดเพิ่มและลดเสียงพร้อมกันค้างไว้แล้วก็เสียบสายชาร์จนะครับผมนี่ขึ้นแล้วนะครับผมเนี่ย Now you can use SP Flash Tool or an MTK Tool สำเร็จแล้วเห็นไหมมันก็จะผ่านแล้วนะครับผม ประมาณนี้เนาะ แล้วผมผ่านแล้วผ่านเลยนะครับผมประมาณนี้เนาะนะครับผมต่อไปมา ก็มาดูที่ มาที่กดปุ่ม Windows และกดปุ่ม Windows และ X ใช่ไหมครับแล้วก็มาที่ตรงตัวจัดการอุปกรณ์นะครับผม ว่าขึ้นหรือไม่เนี่ยมาที่พอร์ตตรงนี้เนี่ยขึ้น Mediatek USB port ตามนี้นะครับผม โปรแกรมนี้ก็ปิดไปได้เลยนะครับผมก็ไม่มีปัญหานะครับผม นะครับผมเนี่ยนี่เนี่ยมาตรงที่ taskbar ของ Windows นี่ตรงนั้นไอคอนรูป Android ก็กดเข้าไปเนี่ยเห็นไหมยังไม่ได้ปิดโปรแกรมไปเท่านั้นเองเนาะนะครับ ก็ตามนี้เลยเนาะนะครับ จากนั้นก็ให้เราเนี่ยกดอะไรดาวน์โหลดครับ กดดาวน์โหลด นะครับผมประมาณเนี้ยรอสักครู่นะครับผม รอสักครู่เลยนะครับผมรอให้มันถึงเป็น 100% นะครับผมแต่นี่ยังไม่ได้ใช้ 100% รอให้มันขึ้นตัวสัญลักษณ์อะไรอะติ๊กถูกเป็นวงกลมสีเขียวก็คือว่ามันผ่านแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะนะครับผมก็จะ แต่ก็รอไม่นานอะไรมากนะครับผมความเร็วก็ขึ้นอยู่กับสายชาร์จโทรศัพท์ของเรานั่นเองนะครับผม รอให้มันขึ้นตัวสัญลักษณ์ติ๊กถูกว่า pass เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเร่งความเร็วของคลิปไปก่อนเลยนะครับผมไปเลยไป เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ เห็นไหมขึ้นดาวน์โหลดโอเคแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมเครื่องหมายสีเขียวก็คือติ๊กถูกนะครับผมมันก็เท่ากับแปลว่ายังไงอะเท่ากับแปลว่าผ่านแล้วนะครับผมปิดโปรแกรมไปทั้งหมดได้เลยครับผมโปรแกรมนี้ก็ปิดไปด้วยครับผมปิดไปให้หมดเลยก็ได้ก็ไม่มีปัญหานะครับผมประมาณนี้เนาะมาที่โทรศัพท์ดีกว่าเลยนะครับผมต่อสายชาร์จออกปั๊บแล้วก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับว่าเครื่องมันจะเปิดติดมันจะผ่านระบบไหม หนึ่งสองสาม charge up มาไหม มาแล้วไม่ขึ้นตัวเครื่องหมายตกใจแดงๆผ่านแล้วเฮ้ยผ่านเลยอ่ะเอ้ยสุดยอดผ่านเลยนะครับผมประมาณเนี้ยให้เต็ม10เลยเนาะนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับผมประมาณนี้เนาะ นะครับผมก็รอต่อไปนะครับผมประมาณเนี้ยก็ประมาณนี้แหละนะครับผมก็รอไปก่อนนะครับผมก็รอให้เครื่องมันบูตนั่นเองนะครับผมก็เท่านี้ก็เพียงเท่านี้แหละแฟลชสำเร็จแล้วนะครับผมก็สำหรับอุปกรณ์เฉพาะ Xiaomi ที่ใช้ CPU Mediatek เท่านั้นเองนะครับผม แต่ Xiaomi ที่ใช้ CPU Snapdragon เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ลองเลยเนาะนะครับผมประมาณนี้เนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับผมทำได้แค่แบบเฉพาะ อุปกรณ์ Xiaomi ที่ใช้ MTK หรือ Mediatek MTK ก็ย่อมาจาก Mediatek นะครับผม นะครับ ก็คือที่ผมทำไปเนี่ยก็คือเพราะว่ารู้ไหม มันบูตไม่เข้าระบบเลยมันขึ้นแจ้งเตือนอะไรนี่แหละว่าระบบเสียหายประมาณนี้เนาะนะครับก็โอเคเอาล่ะใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณกันด้วยนะครับบ๊ายบายโย